สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบีมารีวิวรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ใครที่มองหารถยนต์ 7 ที่นั่งนะคะ แต่ว่าเป็นตัวรถยนต์ขนาดเล็กเนาะก็คือคันนี้เลยนะคะ คันนี้เป็น Mitsubishi Xpander นะคะ 1.5 GT รถปี 2023 นะคะ เป็นรถสีขาวสภาพสวยกริบอย่างที่คุณลูกค้าได้เห็นเลยนะคะ เลขไมล์แค่ 30,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 689,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นตัวรถสีขาวสวยๆ แบบที่คุณลูกค้าเห็นนี้เลยนะคะ เดี๋ยวบีพาชมรายละเอียดรอบๆตัวรถกันก่อนดีกว่าค่ะ เริ่มกันจากไฟคู่หน้านะคะ ไฟคู่หน้าเป็นไฟ Full LED นะคะ กระจังหน้าสีดำตรงกลางเป็นลายแบบรังผึ้งนะคะ แล้วก็ประดับด้วยโลโก้สัญลักษณ์ของเขาเลย มาพร้อมกับล้ออัลลอยล้อแม็กนะคะ ขอบ 17 นะคะ ดอกลึกๆใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยในส่วนของยางนะคะ กระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ มือจับเป็นโครเมียมนะคะ คันนี้สวยกริบเลยนะคะ เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงในราคาที่ประหยัดลงไปอีกนะคะ ใครที่มองหาอยู่บีแนะนำเลยนะคะ คันนี้ ได้เป็นรถตัวท็อปออปชั่นจัดเต็มกันเลย นั่งกันได้สูงสุด 7 ที่นั่งเลยนะคะ คันนี้เดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านใน กุญแจจะเป็นกุญแจ smart keyless นะคะ เหยียบเบรกกดสตาร์ทที่ปุ่มนี้ได้เลยนะคะ พวงมาลัย multifunction เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สภาพเบาะสวยกริบแปลว่าผ่านการใช้งานมาน้อยมากนะคะ ระบบเกียร์ออโต้ ระบบแอร์ออโต้ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ เลขไมล์ 33,478 กิโลเมตรนะคะ สวยๆเลย คันนี้สวยมากนะคะ ภายในสีดำนะคะ เดี๋ยวบีสตาร์ทเครื่องให้ดูกัน นี่นะคะ เหยียบเบรก แค่นี้เองนะคะ ใช้งานได้ง่ายมากๆนะคะ สวยกริบเลยนะคะ คันนี้ หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวรอเขาทำงานนิดนึงนะคะ เรามาดูกัน โอเค นี่นะคะ รองรับนะคะ FM AM AUX USB Bluetooth รับสายได้ด้วยเลยนะคะ คันนี้ใช้งานได้สะดวกมากๆ ระบบ Air Auto นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ มีช่อง Power Outlet สำหรับชาร์จแบตให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ใช้สำหรับชาร์จแบตเช่นกันนะ นี่จะเป็นที่วางแก้วนะคะ สภาพภายในคือสวยกริบเลยนะคะ คุณลูกค้าได้ไปคือคุ้มเลยนะคะ เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้าง อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าคันนี้นั่งกันได้สูงสุด 7 ที่นั่ง มีแอร์ตรงแถวหลังให้ด้วยนะคะ แปลว่าคนที่นั่งข้างหลังเนี่ยไม่ร้อนแน่นอนนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งแถวที่ 3 นะคะ ตอบโจทย์สำหรับใครนะคะที่ เป็นสายครอบครัวนะคะ เน้นไปเที่ยวนะคะ เน้นกันไปแบบทั้งครอบครัวสำหรับใครที่มีสมาชิกในครอบครัวเยอะๆบีแนะนำคันนี้สวยกริบทุกจุดนะคะ ดูสภาพหัวน็อตได้เลย หัวน็อตไม่มีรอยขยับเลยนะคะ รถผ่านการใช้งานมาน้อย ตัวโครงสร้างก็เดิมบอดี้เดิมนะคะ ซื้อรถที่ร้านเราการันตีได้เลยว่าคุณลูกค้าจะได้รถสภาพเดิมๆเลยนะคะ การันตีเรื่องไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ตัดต่อกับสีกอไม้ไม่มีแน่นอนนะคะ สวยมากๆนะคะคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อดีกว่าค่ะ เรามาชมในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นเครื่อง 1.5 ลิตร หรือว่าเครื่อง 1,500 ซีซี เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินนะคะ รอย QC ต่างๆ มาจากโรงงานนะคะ อยู่ครบทุกจุดเลย รอยสีที่เขามาร์กจุดต่างๆ มาจากโรงงานนะคะ เรียกว่ารอย QC อยู่ครบทุกจุดแปลว่ารถไม่เคยเปลี่ยนชิ้นส่วนมาก่อนแน่นอนนะคะ แล้วก็คันหน้าเดิมๆเลย สวยมากนะคะคันนี้อยากให้คุณลูกค้าได้ไปนะคันนี้นะ เพราะว่าเพิ่งเข้ามาเลยแล้วก็ยังไม่ติดจองด้วยนะคะ ดูหัวน็อตได้เลย สภาพฝากระโปรง เดิมๆเลยนะคะ สวยกริบเลยคันนี้เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงนะคะ ในราคามือสองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Mitsubishi Xpander นะคะ 1.5 GT รถปี 2023 สนใจคันนี้โทรหาบีได้เลยที่เบอร์ 064-768-6572 หรือจะกดลิงก์และแอดไลน์มาก็ได้บีจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้โพสต์ กดลิงก์มาหาบีได้เลยตลอด 24 ชั่วโมง ลูกค้าที่อยู่ในเขตต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลไปนะคะบีมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศ มีบริการส่งรถให้คุณลูกค้าทั่วประเทศเช่นกันกรุงเทพปริมณฑลถ้าคุณลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมาโทรหาบีได้เลยบีมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 689,000 บาทเลขไมล์อยู่แค่ 33,000 กว่ากิโลเมตรนะคะออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79% เท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจรีบทักมาเลยนะคะคันนี้เพิ่งเข้ามากันใหม่ๆเลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถครอบครัวนะคะ7ที่นั่งแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะคันนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้บีก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ